สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกับการแพ็คสมุนไพรเพื่อส่งลูกค้าสมุนไพรตัวนี้เป็นสมุนไพรปิดหงอกสำหรับหลายๆคนที่ยังไม่รู้นะคะ ขอแนะนำก่อน วันนี้มนบอกเลยว่านอกจากจะมาโชว์กองสมุนไพรจากออเดอร์ทั้งหมดของเรานี้ค่ะ เรายังแนะนำโปรโมชั่นดีๆ และก็แพ็กเกจใหม่สำหรับของเราค่ะสำหรับซองใหญ่ๆซองนี้ที่มันเคยจัดส่งอยู่จาก 450 บาท ลดเหลือ 390 บาท ตอนนี้มีโปรทดลองแล้วสำหรับคุณลูกค้าค่ะห่อนี้เป็นห่อขนาด 150 กรัม เพิ่ม 25% 1ห่อนี้ประมาณ 200 กรัมค่ะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 250 บาทต่อ 1 ห่อ หากคุณลูกค้ารับ 2 ห่อในวันนี้ค่ะ 2 ห่อแบบนี้นะคะ จากปกติ 500 บาทมลดเหลือ 390 บาทไม่พอค่ะ จัดแถมอีก 1 ห่อฟรี พี่แอม 1 ห่อฟรีค่ะ 1 ห่อ รับ 2 ห่อค่ะ ในราคา 390 แถมฟรี อีก 1 ห่อรับกันไปเลยค่ะ 390 จาก7ทั้งหมดนี้ 750 ส่งฟรีเก็บเงินหน้าบ้าน อย่าลืมนะคะ โปรดีๆสำหรับคนที่มีปัญหาหงอกร่วงบางค่ะ วิธีการใช้มันบอกเลยว่าคนที่มีปัญหาผมบางแบบมนค่ะ ผมร่วง ผมหงอกก่อนวัยใช้ดีจริงปิดได้แนบสนิท แค่ตัด ใช้ผงข้างในละลายน้ำหมักบนที่ศีรษะค่ะ 15 นาทีปิดผมหงอกได้แนบสนิท สีผมขาวจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลธรรมชาติ ส่วนถ้าใครค่ะที่มีปัญหาผมหงอก ผมร่วง ผมบาง ผมหงอกอยากจะเปลี่ยนเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลเข้มแนะนำให้รับผงแม่สีเพิ่มไปค่ะ แนะนำย้ำกันอีกครั้งสำหรับนี่โปรโมชั่นดีๆกองใหญ่ๆนี่อันนี้คือกองที่มนทำเพื่อนี่นะคะ จะส่งลูกค้าลูกค้าสั่งมา2แถม1ค่ะ และกองสมุนไพรอย่างที่เห็นค่ะอย่างที่แนะนำนี่คือกองสำหรับนะมนทำเพื่อที่จะแพ็คส่งลูกค้า เพราะยอดสั่งซื้อเข้ามาถล่มทลายจริงๆค่ะใช้ดีจริงๆ จึงบอกต่อโปรโมชั่น2แถม1จึงต่อให้สำหรับหลายๆคนที่มีปัญหาผมหงอก ผมร่วง ผมบาง อยากจะใช้สมุนไพรเพื่อเป็นทางเลือก โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาแพ้เคมีในการย้อมผมมนบอกเลยว่าเป็นทางเลือกที่สุดยอดจริงๆค่ะ ดีจริงจึงอยากบอกต่อๆโปรโมชั่น2ห่อนี้แถม1ห่อทันทีค่ะ2ห่อไหนน้องเย่เชิญโชว์ชุบเนี่ย2ห่อใหญ่ๆนี้ค่ะจากปกติห่อเมื่อก่อนนี่เป็นห่อขนาดใหญ่แบบนี้ลูกค้าบอกว่านะคะ ใช้แล้วเก็บรักษายากมันก็เลยเปลี่ยนแพ็กเกจจาก 400 กรัมห่อใหญ่ๆห่อนี้ค่ะ เป็นห่อละ 200 กรัมแบบนี้ค่ะนี่แบบนี้เลย ราคาอยู่ที่ห่อละจาก 290 ลดเหลือ 250 1 ห่อค่ะ ไม่พอโปรโมชั่นพิเศษย้ำกันอีกครั้งสำหรับคนที่รับ 2 ห่อค่ะ จากปกติต้องจ่ายในราคา 500 บาท ลดเหลือ 2 ห่อนี้ 390 บาท ไม่พอเป็นไงคะพี่แยมแถมทั้ง 1 ห่อค่ะ ในราคา 850 บาท ฉะนั้นทั้งหมดนี้ปกติ 750 บาท ส่งฟรีเก็บเงินหน้าบ้านลดเหลือ 390 บาท ทักกันเข้ามาค่ะ โปรโมชั่นดีๆ ก่อนจบวิดีโอไปฝากด้วยผงสมุนไพรปิดผมขาว ผมหงอก ผมร่วง ผมบาง โปรโมชั่นดีๆสำหรับวันนี้ 2 แถม 1 390 บาท เก็บเงินหน้าบ้าน สวัสดีค่ะ